ตอนนี้เราอยู่เส้น
เส้น
ลำตะคองนะครับผม
M6 อาจารย์
เส้นบายพาส
เห็นไหม
M6 ครับผมบนทางด่วนหมายเลขใหม่นะครับ
ถนนสายใหม่
ซึ่งจะมุ่งหน้าไปภาคอีสาน
ใช่
นะครับผม เส้นนี้ก็
ตอนนี้ห้องสีไปไหน
จะไป ได้หลากหลายครับ
นครราชสีมา
ทะลุไปถึงนู่นนะครับอุบลราชธานีนะครับ
แต่ว่าช่วงนี้ห้องขึ้นฟรีเนาะอาจารย์เนาะ
น่าจะฟรีนะครับช่วงนี้ แล้วก็
แล้วก็เสียตังค์เลย
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผมครั้งแรกนะครับไม่ใช่ครั้งแรกสิ ครั้งที่2 3แล้วแหละครับผมในบรรยากาศขึ้นบนทางด่วนนะครับถนนเส้นนี้
ว่าเขาเพิ่งขึ้นทางแรกว่า
นะครับ
<laughs> เขามีแต่ข้างล่าง
ไม่ ผมเคยขึ้นแล้วครั้งหนึ่งกับมอเตอร์ไซค์กับแอร์ล็อก
บ่ ขั้นนี้บ่
ขึ้นใช่ขึ้นมาแล้ว
เขาจะขึ้นอยู่ที่จาน
ขึ้นตอนแรกเลยเขาเปิดใหม่ๆขึ้นมาได้มอเตอร์ไซค์
ที่
ขึ้นมาแล้ว ตอนนั้น แล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งน่าจะ2-3นะครับปกติวิ่งข้างล่าง แต่ตอนนี้ก็วิ่งข้างบนดูบรรยากาศครับบรรยากาศวิวนะครับทิวทัศน์กับเขื่อนสวยๆด้านหน้านะครับ
เขื่อนลำตะคองมันก็จะ
เขื่อนลำตะคองนะครับ
เขื่อนลำตะคอง
บรรยากาศก็ข้างๆฝั่งนี้ก็เขื่อน ลำตะคองอีกฝั่งนึงก็เขายายเที่ยงนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ระยะทางก็เกือบๆนู่นแหละครับประมาณ 40-50 กิโลนะครับเส้นนี้
ตอนนี้เขาปวดเงี้ยวแห้งมาจากที่มีเงี้ยวใช่ปะ
ยาวเลยนะครับผมเส้นนี้ แล้วก็มากับพญาแหวนหลวงเช่นเคยนะครับผม
ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับที่เคยมาด้วยกันประจำนะครับ
เจ้าเจ้าเดิม
ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปนู่นนะครับไปอย่างนู่นเลยไปโคราชไปยังวัดอะไรนะวัดละหาร
ว่า
ไม่ใช่สิวัดหลวงพ่อคูณนะครับวัดอะไรนะ
วัดบ้านไร่วัดบ้านไร่
วัดบ้านไร่นะครับ
อำเภอด่านขุนทด
ก็จากนี้ไปก็น่าจะประมาณ70น่าจะไปถึงประมาณ 40
เข้าครับรถจากวัดบ้านไร่มาวัดภูผาสูงประมาณ100 โลจาน
ประมาณ 30-40 โลนะครับจากนี้ไปยังวัดบ้านไร่
อืม อีก 51 นาทีถึง นี่จานให้อะไรให้อะไรเฮ้ยนี่
กับบรรยากาศครั้งแรกนะครับ
ตัวนี้จานนี่ตัวนี้ให้อะไรนี่
ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ในเรื่องของเก็บเสียงครับเป็นเขตชุมชนนะครับ
ไม่ใช่ข้างล่างเป็นเรือนจำของไผ่
เนี่ยครับเนี่ย
ข้างล่างเป็นเรือนจำ
ก็เป็นมันเป็นจุดที่เก็บเสียงไม่ให้มันเสียงมันรอด
แล้วก็เป็นเรือนจำนั่น
บรรยากาศสวยๆครับผมเช้าๆประมาณ เท่าไหร่เอ่ย 8:30 นนะครับ
อืม
บรรยากาศก็อยู่ช่วงระหว่างทาง ที่จะไปวัด บ้านไร่กันนะครับนี่ โอ้โหบรรยากาศเหมือนอยู่ในถ้ำเลยนะฮะ โอ้จำนะครับ บรรยากาศดีจริงโอ้โหยาวมากครับอุโมงค์เส้นนี้
เนี่ยเอาโน่นจานเนาะ
สวยเลยนะครับ
เอาให้
โอ้โหงบประมาณทำน่าจะมีหลักหมื่นล้านนะครับแสนล้านตัวนี้
เออ ลุงตู่เราเห็นดีแน่รัฐบาลลุงตู่
ต้องชมเชยครับผมให้
ศักดิ์สยาม
เครดิตกับลุงตู่นะครับผม
ศักดิ์สยามชิดชอบเป็นรัฐมนตรีแล้วนะเนาะ
แมน
ไม่ดีเด้
ข้างหน้าก็จะเป็นถนน ก็คือรถไฟฟ้าความเร็วสูงครับ ที่จะวิ่งมาจากประเทศลาวครับเนี่ย เทียดยาว
แล้วก็ มาอยู่นี่ก็แล้วไอ้
ครับผม แล้วก็จะเป็นเส้น เป็นรถไฟฟ้า ความเร็วสูงเส้นใหม่ ของประเทศไทยนะครับผมที่จะเกิดขึ้น สร้างเสร็จก็น่าจะมีนู่นแหละครับน่าจะปี 70 นะครับดูแล้ว ก็
ลูกหลานเฮาเบิ่งแล้วนะ
ยาวไกลนะครับ
ลูกหลานอนาคตเนาะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องอนาคตของชาตินะครับผมแต่ตอนนี้ก็เราก็มุ่งหน้าไปอย่างนู้นเลยครับวัดบ้านไร่อย่างละหานทรายนะครับผม
ก็นี่เจ้าเขาออกข่าวที่ว่ามันขับมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์กันนะบ่ซุปเปอร์คาร์ของเขานี่อยู่นี่ตัว เส้นนี้เลย อาจารย์เนาะ
แมน
ซุปเปอร์คาร์ขับของเขาน่ะ
อ่ะเดี๋ยวเจอกันข้างหน้าต่อนะครับผมว่าอัปเดตเส้นทางแล้วก็ ที่วัดจะเป็นยังไงนะครับ